จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติ ด้วยสภาพพื้นที่ของจังหวัดที่แวดล้อมไปด้วยพื้นป่า ภูเขาที่สวยงาม อีกทั้งยังมีส่วนที่ติดกับแม่น้ำโขง ตลอดริมแนวชายฝั่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ในจังหวัดบึงกาฬเป็นที่ราบลุ่ม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร โดยเฉพาะการเพาะปลูกยางพารา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประชาชนและยังเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬอีกด้วยค่ะ ซึ่งการจะดูแลผืนดินให้คงสภาพสมบูรณ์ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทางภาครัฐและเอกชนต่างให้ความใส่ใจในเรื่องดังกล่าว
ภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยของบึงกาฬเนี่ยปลูกยางพารามากที่สุดในภาคอีสานประมาณ แปดแสนไร่นะครับ โดยทุกหย่อมหญ้านี่ปลูกยางทั้งหมดแล้วแต่ว่าเป็นจุดดีที่สุดของบึงกาฬคือว่าคือพื้นที่ชุ่มน้ำโลกเนี่ยสองแห่ง คือหนึ่งบึงโขงหลงสองหนองกุดทิงที่ผมยืนตรงนี้มันหนึ่งพื้นที่หนองกุดทิงนะครับ ซึ่งภาพรวมแล้วเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพมากมีทั้งสัตว์มีทั้งนกมีทั้งทุกอย่างและตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าปลาบู่แคะเนี่ยเล็กที่สุดในโลกได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ นะครับแล้วในบึงโขงหลงเนี่ยต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยจริงๆต้องอยู่บนบก แต่ภาพและอยู่ในน้ำได้คนได้ไปดูแลตลอดนะครับได้ไปชมความสวยงามของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับแล้วสุดท้ายแล้วตรงนี้ผมได้ ปรารภกับอบตเสลยว่าตรงนี้น่าจะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ขอเชิญเพื่อนแม่พี่น้องนะครับว่าบึงกาฬไม่ธรรมดาฮะ เป็นจังหวัดสุดท้ายแต่ว่ายิ่งใหญ่ นะครับมีทั้งแรมซาไซต์พื้นที่ชุ่มน้ำโลก มีทั้ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูวัวมีช้างอยู่ด้วยนะครับประมาณสามสิบเชือก แล้วก็มีน้ำตกเจ็ดสีเป็นสิ่งที่สวยมากขอให้เพื่อนเชิญพี่น้องว่ามาดูว่าความเป็นมาระหว่างเป็นอยู่เหนือสุดภาคอีสานบึงกาฬเนี่ย จะมีความสวยความงามขนาดไหน